อำเภอบ้านตากจัดงานเข็นครกหินแกรนิตขึ้นเขา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์ ครกหินแกรนิตผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อค่ะ
ที่บริเวณหน้าวัดพระบรมธาตุ ตำบลเกาะตะเภา อำเภอบ้านตาก นายชเวงศักดิ์ใจคำ ปลัดจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดงาน เข็นครกหินแกรนิต ขึ้นเขาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนสินค้าโอท็อป และเป็นการประชาสัมพันธ์ ด้านการท่องเที่ยวของอำเภอบ้านตาก ให้เป็นที่รู้จัก โดยมีนายอรรถวุฒิพึ่งเนียม นายอำเภอบ้านตาก กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ซึ่งมีประชาชนและนักท่องเที่ยว เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ภายในงานมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิ การแสดงระบำกระด้งม้ง การแข่งขันเดินไม้ต่อขา การออกร้านนิทรรศการ การสาธิตทำครกหินแกรนิต การแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อป และกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของงานคือ การแข่งขันเข็นครกหินแกรนิตขึ้นเขาระยะทาง หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งเป็นผู้เข้าแข่งขันจากตำบลต่างๆ ในอำเภอบ้านตาก ทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก สร้างความสนุกสนานแก่ผู้เข้าแข่งขัน และนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก ทั้งนี้อำเภอบ้านตากเป็นแหล่งหินแกรนิตที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย สินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อคือ ครกหินแกรนิตที่มีความแข็งแรงทนทาน ใช้นานได้นับสิบปี นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอำเภอบ้านตาก จึงนิยมซื้อครกหินแกรนิตกลับไปเป็นของฝาก